สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับรายการplam sodarkอย่างเช่นเคยครับ วันนี้ก็อยู่กับ HILD.IO นะครับ แล้ววันนี้เราจะเข้าร่วมเกมกันนะครับ ก็เกมได้เริ่มไปแล้วเราก็มาชมโฆษณากันก่อน ขายซีแอคชั่นนะครับ ผมโดนบล็อกไปแล้วครับ เพราะอะไรก็ไม่รู้ โหดจริงๆ เอาเข้าไป เอ้ เอ้มันไม่ใช่แล้ว ฟุบ ว่าไงจำได้เปล่า ไข่วะ กูเนี่ยมันก็จะมีแค่นี้ครับผมจะจำไว้แค่นี้กันนะ ติงติงแต่อันนี้ไม่มี กูจะไว้นี่ จะไว้แค่นี้ก็พอละ พระเจ้าหาหน้ากัน กับผมมีแผน นินจา24 22 21 20 14 13 10แมวมอง กูลากลอย ห้า ได้เป็นไรได้เป็นไรได้เป็นไร ดูสิจะได้เป็นไร ต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่งจะรอด โอ้ เป็นไรเนี่ย เป็นก้อนอิฐ sodark ออนไลน์ ซ่อนตรงไหนเนี่ยก้อนอิฐ ฮะ ก้อนอิฐจะไปซ่อนตรงไหน ปุ่มปะปีดูปีดู รู้แล้ว จะไปซ่อนตรงไหน อิฐอย่างเรา เฮ้ย จะรอดไหมวะ อิฐใต้รถ ยังไม่เจอsodarkออนไลน์ ใครมันจะไปเจอเรา ฮะปลากลอย เนียนนะ เขาจะเจอเราหรือเปล่า โอ้ย ไม่เล็กนี่ครับแอบแซบ ใครไม่แอบปลอมแปลงอีก แมวมูยา ใครมันจะหาเราเจอ ไม่เดี๋ยว ไอ้ซูบิฉันบอกว่าตึกตึก ฉันชอบนายโฮซู แม่ ถูกจับได้จนได้ อะไรเนี่ย รูปสมงามจึงตริด ยิ่งโอ้งามจับใจจะว้า เดินทางพาลี ตามหาคู่แท้ของคืน อ้อ เอ้ย เราก็ต้องรอกันเชื่อเชื่อเชื่ออย่างนี้อีกนะครับ ที่ไหนที่มันเนียนๆเนี่ย หน้าวันหลังเนี่ย อุตส่าห์เนียนไม่ได้ขนาดนี้นะ ดันไปรู้อีกว่าอยู่ใต้รถ แล้วถ้าเข้าไปอยู่ใต้นี้มันจะตรวจจับ เห็นไหม อะไรอะ ถ้าใครเล่นเกมนี้บอกตรงๆเลยว่ามันก็ต้องมีสูตรเมืองนะครับ เราก็จะมาจำแมปกันก่อน ผมว่าก็จะมีอันนี้ แหมซ่ามันซ่านักใช่ไหม เฮ้ยเจ้าอิดเจ้ารอดได้ไงล่ะ ดันเจียน โอ้โห เอาเปลี่ยน โอ้โห เอา ไม่นะ sodark ออนไลน์ sodark ออนไลน์ออกไม่ได้ เฮ้ยออกไป ออกไป จะไปซ่อนตรงไหนเนี่ย dungeon เนี่ย โอ้ย โอ้ย คืออะไรวะ อย่าเข้ามานะ หัวอะไรเต็มไปหมดเลย จำผิดแล้วมั้ง นั่นไง จะ ตัวเป็นหาอะไรเนี่ย ฟื้นฟูสิ่งของ ว้า จอย มีนค่ะตีมันตีมันตีมันดีตีมัน นั่นแหละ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 เออ โดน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 แม่ โอ้ยวันนี้ก็เล่นมาเยอะแล้วก็พอกันก่อนแค่นี้ครับ บ๊ายบาย